สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนพฤศจิกายน คำทำนายนี้ใช้ได้ไปจนถึงในอีกสามเดือนข้างหน้า และอันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไปตรงกับคุณในเรื่องความรักหรืออาจจะตรงกับคุณในเรื่องการงาน ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีปัญหา เอ่ออยู่ในช่วงนี้กับเรื่องใด นั่นก็คือสิ่งที่ ผู้จัดต้องการนำเสนอและต้องการให้คำทำนายนี้ เป็นประโยชน์กับคนที่เกิดในวันอังคารเพื่อมีสติในการ ตัดสินใจหรือว่าแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่ปิดหน้าเป็นไพ่ The Sun ก็หมายถึงว่าสถานการณ์ที่คุณจะต้อง เตือนสติตัวเองแล้วก็ มีสติในเรื่อง คำพูดการกระทำแล้วก็การตัดสินใจของคุณในช่วงเวลานี้ อย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์แล้วก็ อย่าหลงลืมตัวเอง นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันอังคารเพราะว่าในเหตุการณ์นี้มองเห็นว่าโอกาสที่คุณเนี่ย จะเลือกเดินทางผิดตัดสินใจผิดมีมุมมองที่ ผิดไปจากเดิมแล้วก็หลงลืมตัวเองทำอะไรไม่คิดถึง ผลเสียที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นั่นก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรามาพูดกันถึง ในเรื่องความสัมพันธ์ สถานการณ์ที่ เจ้าชะตาอาจจะ ถูกคู่ครองของคุณทำร้ายจิตใจ ถูกเอาเปรียบหรืออาจจะเป็นตัวเจ้าชะตาเองเนี่ย ที่หลงลืมหน้าที่ของตน ออกไปหาความสุขนอกบ้าน อาจจะ หลงละเลง หลงลืม ครอบครัว ใช้เงินทองโดยที่ว่าไม่นึกถึงความเดือดร้อนของคนในบ้าน ที่เขาจะต้องมาแบกรับปัญหากับคุณ แล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับจากการกระทำครั้งนี้ก็คือ เอ่อการจากไปของใครบางคน เพราะในเหตุการณ์นี้มองเห็นว่า คู่ของคุณเนี่ย เขาได้อดทนแล้วก็ได้แบกรับ ภาระแบกรับความทุกข์อันนี้มานานมากแล้ว แล้วเหมือนกับว่า เขาคาดหวังว่า จะได้รับความเห็นใจหรือว่าเอ่อการกระทำของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ว่าดูเหมือน คุณกลับทำกับเขาเหมือนคนที่เอ่อไม่มีทางไปเหมือนคนจนตรอกนั่นก็คือ สถานการณ์ของใครบางคนที่หลงลืมตัวตนปฏิบัติกับคนในครอบครัวแบบนั้นหรือว่าปฏิบัติกับคนในครอบเอ่อในเอ่อคู่ครอง นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังแล้วก็เตือนสติตัวเอง เพราะในเหตุการณ์นี้เหมือนกับว่าคนคนนี้เขามอง ถึงการเริ่มต้นใหม่ เขาพร้อมที่จะแยกทางแล้วก็ พร้อมที่จะจบความสัมพันธ์พร้อมที่จะหลุดพ้น จาก ปัญหาเดิมๆจากพฤติกรรมแย่ๆของใครบางคนที่ปฏิบัติกับคู่ครอง นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะเป็นพลังงานของไพ่ สามดาบไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Judgment หมายถึงว่าคนคนนี้ที่ถูกกระทำถูกเอาเปรียบมานาน ถูก เอ่อปฏิบัติอย่างไร้ค่าแล้วก็เหมือนคนไม่มีทางไปแต่เวลาเนี้ย เบื้องบนน่ะจะเปิดโอกาสให้เขาได้หลุดพ้นแล้วเขาจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอาจจะเป็นโอกาสหรืออาจจะเป็นเอ่อ เอ่อความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ ถ้าใครบางคนประมาทเนี่ย หมายถึงความสัมพันธ์ของคุณจะจบลงอย่างแน่นอน ถ้าคุณคิดว่าคู่ครองของคุณเนี่ยเป็นของตายอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในด้านความสัมพันธ์ ของคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนในเรื่องการงาน ในเหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่า เอ่อ ใครบางคนเนี่ยอาจจะถูก เอาเปรียบถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมในที่ทำงานจากเจ้านาย จากเพื่อนฝูง ที่เอ่อกลั่นแกล้งหรือว่าได้ได้รับการให้ท้ายจาก เจ้านายเจ้าของร้านแล้วก็เอ่อหรืออาจจะ เป็นไปได้ที่ว่าเขาโปรโมทให้คุณมาทำหน้าที่แทนเขาแล้วคุณก็เอ่อ หลงลืมตัวตนหลงลืมที่มาของตัวเองว่าคุณก็เป็นหนึ่งในลูกน้องหนึ่งในผู้ร่วมงานแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าพอเขาสวมหัวโขนให้คุณ คุณก็บ้าอำนาจแล้วก็ทำอะไรโดยขาดสติยั้งคิด อาจจะ เอ่อกลั่นแกล้งหรือว่า เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานด้วยกัน แล้วคิดว่าเจ้านายของคุณเนี่ย จะให้ความช่วยเหลือ หรือว่าคุณคิดว่าคุณหวังว่าจะเอาอกเอาใจเขาเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ หรือเขาจะเห็นคุณค่าคุณ แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้ เอาเข้าจริงๆ เอ่อ เขาแค่หลอกใช้คุณ เขาไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณคาดหวัง เขาอาจจะดูรวยดูมีฐานะ การกระทำเขาเป็นประเภท ปากอย่างใจอย่าง แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ ว่าเวลาที่คุณเดือดร้อนนะเอาเข้าจริงๆ เขาจะไม่สนใจ เขาจะไม่ได้ให้ความ ช่วยเหลือคุณอย่างที่คุณคาดหวัง บอกไว้เลย เพื่อนฝูงคุณน่ะ ยังจะดีกว่า เอ่อ เจ้านายคนนี้ซะอีก วันหนึ่งถ้าคุณทำตัวดีให้ความเป็นธรรมกับ เพื่อนฝูงหรือว่าลูกน้อง วันข้างหน้าคุณมีปัญหาเนี่ย คุณจะได้รับความช่วยเหลือจาก พวกเขาเหล่านั้น แต่เจ้านายที่คุณคาดหวังน่ะ บอกได้เลยว่าคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ สิ่งที่คุณคิด การที่จะได้เอ่อ อาศัยความมีชื่อเสียง ความมีหน้ามีตาของเขา เขาก็แค่ใช้คุณเป็นเครื่องมือ คุณไม่ได้อะไรจากคนคนนี้แน่นอน นั่นก็คือสิ่งที่ อยากจะเตือนสติคุณ และเอ่อกรณีใครบางคนที่ ถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในที่ทำงาน แล้วคุณมองหาทางไป หรือว่าคิดในเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็ขอให้คุณชะลอการตัดสินใจไว้ก่อน เพราะว่า เส้นทางข้างหน้าเนี่ย คุณก็ยังจะพบกับอุปสรรคอยู่ จะเอ่อ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด นั่นก็คือ พลังงานของไพ่สองไม้เท้า แล้วก็ไพ่สามดาบ ขอให้คุณเนี่ยเอ่อชะลอการตัดสินใจ และถ้าเบื่องานตรงนี้จริงๆเนี่ย ก็อาจจะออกมาเพื่อท่องเที่ยว แล้วก็ชาร์จพลังให้กับตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะได้เอ่อลืมปัญหาต่างๆ แล้วก็มีกำลังใจมาเริ่มต้นงานใหม่ นั่นก็คือสิ่งที่ควรจะทำ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไป แล้วเอ่อสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง เพราะ ถึงถ้าคุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลานี้ไปเริ่มต้นงานใหม่ในที่แห่งใหม่ เจ้านายคนนี้ก็เป็นพวกประเภทเอาเปรียบเห็นแก่ได้ ไม่ต่างกับเจ้านายคนเก่า ไม่ต่างจากเอ่อปัญหาเก่าๆที่เคยที่คุณเคยได้รับในที่ทำงานเก่า นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะ เอ่อต้องทบทวนการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าหมายถึงการโยกย้ายการเริ่มต้นใหม่มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆอ่ะ เอาเป็นว่าแค่หยุดพักไว้ชั่วขณะแล้วกัน นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในวันอังคารในอีกเอ่อสามเดือนข้างหน้า ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ถ้าคุณเป็นคนถูกกระทำเอ่อถูกเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าจากคู่ครองจากเจ้านายเพื่อนฝูง วันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้หลุดพ้น มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ แล้วใครที่ทำกับคนอื่นไว้เนี่ย คุณก็จะได้รับผลกรรมเช่นกัน วันหนึ่งที่คุณไม่มีใครคุณจะไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย คนที่คุณคาดหวังว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือคุณ ก็เป็นแค่เอ่อการสร้างภาพเป็นแค่สิ่งที่คุณจินตนาการแล้วคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ และบอกไว้เลยว่าการที่คุณเนี่ยช่วยเหลือใครหรือทำอะไรให้ใครเนี่ย คุณก็จะต้องมีสติแล้วก็อย่าเอาความเดือดร้อนมาให้ตัวคุณเอง แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่จะเตือนก็คือในเรื่องเงินทอง ช่วงเวลานี้ถ้าใครเข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอยืมเงิน อ้างนู่นอ้างนี่มีธุระอย่างนี้ไม่สบายอย่างนั้น เอ่ออย่าให้เด็ดขาด เพราะว่าตัวคุณเองก็เดือดร้อนอยู่แล้ว คนคนนี้จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ แล้วเขาก็จะไม่ใช้คืนด้วย แล้วเอ่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการแตกแยกในความสัมพันธ์ ไหนจะเอ่อสูญเสียเงินทอง เขาไม่เห็นคุณค่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหยื่อ อันนี้ก็ให้คุณไปเอ่อตัดสินใจอีกทีนึง เพราะคุณรู้แล้วนี่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ขอให้คุณมีสติ ขอให้คนที่เกิดในวันอังคารโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ